Anti Pressing คืออะไร มีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้าง คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับผม ผมโค้ชภูมิ ภูมิพัฒน์โคชวัฒน์เป็นเจ้าของเพจ Poom Football นะครับ โดย topic หรือว่าหัวข้อในวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันคือเรื่องของ Anti Pressing นะครับผม Anti Pressing คือสถานการณ์ที่เราถูกกดดันจากคู่แข่งหรือว่าคู่ต่อสู้นั่นเอง เช่นสถานการณ์ build up ที่เราจะเล่นแบบ playing out from the back บางทีมเล่นแบบ playing out from the back นะครับ หรือว่าเล่นบอลสั้นจากแดนหลังมา แล้วคู่แข่งกดดัน ในคลิปนี้ผมจะบอกคุณว่ามีวิธีแก้อย่างไรบ้าง เมื่อสถานการณ์ playing out from the back แล้วคู่แข่งกดดันเรานะครับผม จากภาพที่พวกเรากำลังเห็นอยู่นะครับผม คือภาพที่ทีมสีแดง ผมเรียกว่าทีมคู่แข่งกำลังกดดันทีมเราอยู่ ทีมเราคือทีมสีน้ำเงินนะครับผมคำถามแรกเลย คุณคิดว่าตำแหน่งไหนในทีมสีน้ำเงิน เล่นยากมากที่สุดครับ สามารถตอบในใจได้ ผมให้เวลา 5 วินาทีครับผม เฉลยนะครับผม ตำแหน่งที่เล่นยากที่สุดคือกองกลางและกองหน้าครับผม เพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางระหว่างคู่ต่อสู้ที่ล้อมรอบตัวเขา มันจึงทำให้เขาเล่นยากที่สุดครับ บางคนอาจจะแย้งผมว่ากองหลังก็เล่นยากนะ ปีกขวาก็เล่นยากนะ ปีกซ้ายก็เล่นยากนะ แบ็คก็เล่นยากนะ แต่จริงๆแล้วมันยากเหมือนกันหมด แต่ไม่เท่ากองกลางและกองหน้าครับผม เพราะอะไรรู้ไหมครับ ลองนึกภาพ ปีกซ้ายและปีกขวา เขาหันหน้าเข้าหาสนาม แต่ว่าหลังเขาเนี่ย ข้างหลังเขาเนี่ยอยู่ติดเส้น ฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ คู่แข่งของเขามีแค่ 180 องศา นึกภาพออกไหมครับ ด้านหลังเขาเขาไม่ต้องพะวง ถ้าเขาอยู่ติดเส้น เพราะว่าไม่มีใครมาแย่งเขาแน่นอน เพราะข้างหลังเขาคือเส้นออกจากสนาม ซึ่งไม่มีคู่แข่งอย่างแน่นอน แบ็กก็เช่นเดียวกัน เซนเตอร์เมื่ออยู่ตรงหน้าประตูนะครับผม ก็จะไม่มีคู่แข่งมาข้างหลังแน่นอนอยู่แล้ว ผู้รักษาประตูยิ่งไม่มีเลยครับ ฉะนั้นตำแหน่งที่ผมบอกเนี่ย กองกลางกับกองหน้าเนี่ย เขาอยู่ตรงกลางระหว่างคู่แข่ง จึงทำให้เล่นยากที่สุดครับสำหรับนักฟุตบอลนะครับผมจำไว้เสมอว่าเมื่อสถานการณ์ที่เราถูก pressing เนี่ย be active don't panic แปลว่าจงตื่นตัว แต่อย่าตื่นตระหนกนะครับผม เพราะว่าถ้าเราตื่นตระหนกเมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำให้เราเสียการครอบครองบอล เสียความมั่นใจ และอาจจะส่งผลร้ายแรงที่สุดคือการเสียประตูนะครับ ทุกปัญหามีทางออก เราจะแก้ไขการ pressing ของคู่ต่อสู้ได้อย่างไรนะครับผม มี 3 หัวข้อหลักๆ ข้อแรกคือการ scanning หรือว่าการมองรอบด้าน ข้อที่ 2 คือการรับรู้หรือว่า perception ข้อที่ 3 คือข้อสุดท้ายก็คือการตัดสินใจหรือว่า decision making นั่นเองครับ สิ่งแรกเลยที่ผมต้องทำก็คือการ scanning หรือว่าการมองรอบด้านนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ผมเล่นกองกลาง สิ่งที่ผมต้องมองเลยก็คือคู่ต่อสู้หรือว่าคู่แข่งนั่นเอง เพราะว่าในตำแหน่งของผมเนี่ยจะอยู่ระหว่างกองหน้าของคู่แข่ง และกองหลังของคู่แข่ง ซึ่งหมายความว่าผมจะมีคู่ต่อสู้แบบรอบทิศทาง หรือว่า 360 องศานั่นเองครับผม ถ้าหากผมไม่มองคู่ต่อสู้ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ย ผมอาจจะโดนแย่งบอลแล้วก็อาจจะเสียประตูได้ สิ่งที่ 2 ที่ผมต้องมองก็คือพื้นที่ว่างนะครับผมหลังจากรับบอลมาแล้วเนี่ย โอเค ตรงไหนมีพื้นที่ว่างบ้างนะครับ อย่างที่ 3 เลย ผมต้องมองเพื่อนร่วมทีมของผมเนี่ย ทั้งเพื่อนร่วมทีมที่โดนประกบ และก็เพื่อนร่วมทีมที่เขาว่างนะครับผม เพื่อที่จะจ่ายบอลไปให้เขาได้ในจังหวะถัดไปนะครับผม หลังจากที่ผมสแกนเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ผมก็จะเกิดการรับรู้หรือว่า perception นั่นเอง ผมก็จะรับรู้ว่าโอเค คู่แข่งอยู่ตรงไหนบ้าง คู่แข่งจะวิ่งเข้ามาหาผมไหม เพื่อนร่วมทีมว่างหรือเปล่า พื้นที่ว่างอยู่ตรงไหนบ้างครับผม หลังจากที่ผมสแกนแล้ว ผมรับรู้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่ผมต้องทำก็คือการตัดสินใจครับผม ถ้าผมไม่สแกน ผมจะไม่รับรู้ แล้วก็การตัดสินใจของผมเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีพอ สมมุติว่าผมเล่นกองกลางเหมือนเดิมเลยครับผม กองหลังให้บอลผมมา โอเค ผมไม่รับรู้อะไรเลย ผมไม่ได้สแกน สิ่งที่ผมทำได้คืออะไรครับ คืนหลัง ถ้าผมไม่คืนหลัง ผมพลิกเล่น ผมอาจจะเจอคู่ต่อสู้ ซึ่งมันเหมือนเป็นการเสี่ยงดวงนะครับผม การตัดสินใจเนี่ยสำหรับผมนะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับนักฟุตบอล ถ้าคุณตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว คุณอาจจะเสียประตูได้เลยนะครับผม ถ้าคุณตัดสินใจถูกเพียงครั้งเดียว คุณอาจจะได้ประตูได้เลยนะครับ โดย 3 สิ่งที่ผมกล่าวไปมันจะต่อเนื่องกันทั้งหมด ผมหันมอง ผมสแกน จากนั้นผมจะรับรู้ พอผมรับรู้เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม การตัดสินใจในจังหวะต่อไปของผมเนี่ย หลังจากรับรู้เนี่ย มันจะง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ผมเล่นกองกลาง ผมหันมองคู่ต่อสู้แล้ว โอเค คู่ต่อสู้ไม่ได้ประกบผม ผมวิ่งไปรับบอลจากกองหลังมา ผมก็จะรับรู้ได้ง่ายขึ้นว่า โอเค ผมสามารถพลิกได้นะ แบบนี้ครับผม สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำกับนักฟุตบอลเยาวชน หรือว่าคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับทางด้านฟุตบอลนะครับผมก็คือ ผมอยากให้คุณเนี่ยคิดไว้ก่อนว่าคุณจะทำอะไรต่อ อย่างที่เชส ฟาเบกัสเนี่ยเคยพูดไว้ว่า ก่อนที่บอลจะมาหาเนี่ยต้องรู้แล้วว่า คุณเนี่ยจะให้บอลใครต่อเหมือนคิดล่วงหน้าไป1ช็อตเลย อย่างเช่น บอลอยู่ที่กองหลังใช่ไหมครับผมก็จะใช้วิธีการที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้3ข้อนะครับผมก็คือผมจะหันมองก่อนเลยโอเคผมเห็นเพื่อนร่วมทีมทางแบ็คขวาว่างใช่ไหมครับผมรับรู้แล้วจากนั้นผมค่อยตัดสินใจผมก็จะวิ่งไปหากองหลังเพื่อรับบอลจากนั้นก็ส่งให้แบ็คขวาภายในทันทีเลยแปลว่าอะไรครับแปลว่าผมเนี่ยรับรู้แล้วว่าเขาว่าง ผมเลยตัดสินใจอย่างถูกต้องนะครับผมก็คือสุดท้ายเลยก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ย คิดก่อนที่จะเล่นนะครับผมคิดไปเลยว่าจังหวะต่อไปจะต้องทำอะไรต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามแล้วก็รับชม คลิปวิดีโอของผมนะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ